รถไฟมาแล้ว สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เจอกับ Hazel Eye อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆทุกคนนะคะ มากินข้าวผัดปูริมทางรถไฟนะคะ ที่ อะไรนะสถานีรถไฟราชบุรีค่ะ ร้านอยู่ไม่ไกล
ร้านอยู่ไม่ไกลแล้วต้องข้ามยังไงครับ
ข้ามเลยข้ามได้เลย
มันข้ามยังไงอ่ะ
ถ้าร้านอยู่ตรงนี้ สถานีอยู่ตรงนู้น
จอดรถตรงไหนได้ครับ
จอดตรงนี้ได้ค่ะนี่ตรงนี้
อืม
ไปกินกันเร็ว ร้านอยู่ตรงนี้
ขบวนรถที่เข้าสู่สถานีราชบุรีขบวนต่อไปเป็นขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่37รับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพไปทางสถานีสุไหงโกลกผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารกับขบวนรถเที่ยวนี้โปรดเตรียมสิ่งของและสัมภาระของท่านรอการโดยสารได้ในชานชาลาที่1ครับ
รถไฟจะมาแล้วจะมาชิมเนื้อปูกันนะคะ
อยู่ในโซนวงเวียนมาทั้งนั้นเลย
เนื้อแน่นเนาะ อือหือ
ไปสปอเมืองราชบุรี
อันนี้สั่งเป็นผัดอะไรนะ ผัดพริกแกงอร่อยเนื้อแน่นเลยค่ะ
ไปทำธุรกรรมไปทำอะไรธุรกรรมที่สปอราชบุรี
นะมาบอกได้
รถไฟมาแล้ว วันนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ ก็ใครอยากจะมากินข้าวผัดปูนะคะ ชื่อร้านข้าวผัดปูข้ามรางก็อยู่ตรงสถานีรถไฟราชบุรีนะคะ แล้วก็ข้ามฝั่งมา ข้ามฝั่งมาอย่างที่เราทำคลิปเมื่อกี้เนาะ ก็วันนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้ แล้วก็อย่าลืมติดตามเพจ Hazel Eye แล้วก็อย่าลืมติดตาม YouTube ด้วยนะคะ บ๊ายบาย